เอาเดี๋ยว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  คุณผู้ชมทำไมผมได้เงินแสน ทำไมผมได้เงินแสน เดี๋ยว จำได้ว่าเรากดไม่ได้เลยนะครับทำไมผมได้เงินแสน สงสัยใช่ไหม ไปดูดีกว่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับ SBB347 เหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม John Hunter and the Book of T U T นะครับ ขอบอกว่าคลิปนี้ครับ ใครที่ตาดีได้ ตาร้ายอาจจะตกใจนิดหนึ่งนะครับ โดยเกมนี้นะครับ The Book of T U T นะครับ เดิมพันต่ำสุดจะอยู่ที่ สาม บาทนะครับ ตามสโลแกนนะครับ ขั้นต่ำสิบ บาท นะ มีแค่ สาม บาทก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาใจคนที่ มีทุนน้อยนิดนึงนะครับ แต่จะไม่มากไม่ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะครับ ก็คือกลางๆครับเป็นละ สามสิบ บาท อย่างที่บอกไปครับ ผมจะเบ็ดครั้งละ สามสิบ บาท ส่วนใครที่ใจร้อนรอก่อนนะครับ เดี๋ยวมาซื้อ free spin ให้ได้ดูกัน นะครับ Let's go คำเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่แนะนำให้ผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า สิบแปด เข้ามาเล่นนะครับ หรือว่าใครที่ ยังไม่มีเงินเหลือใช้พอที่จะเอามาสร้างความสุขให้ตัวเองในด้านนี้นะครับ ห้ามเล่นนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับ ยังไม่เข้านะครับ ธรรมดาครับใจเย็นๆครับแรกๆครับ ชิวๆกันไปก่อน ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีครับกับ SBB347 ครับ ที่นี่เรามั่นคงทางการเงินครับ ใครที่เล่นได้จ่ายชัวร์อย่างแน่นอนขั้นต่ำเพียง สิบ บาทเท่านั้น กับทีมงานที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไปจ้า ไปจ้า ยังไม่เข้าเลยจ้า ฟาโรจ๋าช่วยลูกด้วย ฟาโรจ๋าช่วยลูกด้วย ยังไม่เข้าเลยจ้า ได้ไหม ได้ไหม ยังไม่เข้านะครับ เกมค่ายนี้จะเป็นเกมค่ายเดียวกับ The Hands of Midas นะครับ แน่นอนว่า Artwork สวยครับ เกมนี้ตัวหนังสือนะครับ หนังสือฟาโรห์จะเป็น Scatter ครับ แต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าตัว ตัว John Hunter กับ ตัวรูปหน้าฟาโรห์เป็นเป็น Y หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน จอห์นไม่ช่วยเลยจอห์น เรายังไม่ได้เลยจอห์น เรายังไม่ได้เลยจอห์น จอห์นช่วยเราที หยุดดีกว่าครับ เดี๋ยวผมลองซื้อ free spin มาเล่นกันดูครับว่า จะได้เท่าไหร่ครับ กด ไป let's go เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือเป็น scatter นะครับ สามแล้ว โอเค มาดูกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ จะกินเกลือไหมนะครับ กลับบ้าน ฟิงเกมก็จะให้เลือกสัญลักษณ์นะครับ ว่าตัวไหนที่เป็นโบนัสสำหรับเรานะครับ ในการ free spin ในรอบนี้นะครับ ได้ด้วง คุณชนะสิบ free spin นะครับ กับสัญลักษณ์ขยายพิเศษ กดเลยครับ มาดูกันว่าจะ แตกเท่าไหร่ ไปครับ มาครับด้วงด้วงสามแถว ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เราซื้อมาสามพันนะครับ ได้เท่าไหร่กันนะ เอาเป็นว่าไม่ขาดทุนสามพันก็เป็นพอนะครับ ตอนนี้ ที่เหลือก็กำไรของเราล้วนๆนะครับ ได้มาเก้าร้อยครับ พันสองแล้วนะรวม ไปเรื่อยๆด้วงมาไหม สามแถว โอเค ได้เก้าร้อย ใช่ไหม อืม เพลงเพราะมากเลย เพลงตอนแตกนี่เพราะมากเลย เมกะวินครับ เก้าร้อยหรือเปล่า โอเคครับ เก้าร้อยชื่นใจครับ ไปต่อครับ เหลืออีกหก free spin โอเค ได้ไหม scatter หนังสือ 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 ไม่ได้ครับ ได้อีกไหม เหลือสอง free spin หนึ่ง free spin แห้วครับ กินเกลือครับ ขาดทุนไปเจ็ดร้อยแปดสิบ อืม จัดไปครับ อย่าให้เสีย ซื้ออีกหนึ่งรอบ มาแล้วครับ หนังสือของเรา อีกเล่มไหม อ่า ได้สี่เล่ม มาดูกัน อ้าว ไม่ขึ้นรางวัลด้วย ได้แค่สามเล่มครับ รางวัลเราได้แค่สามเล่มนะ ก็ทำทุนได้ครับ ได้มาเจ็ดร้อยยี่สิบครับ หักลบกบหนี้ ตามเมื่อกี้เราก็ยังได้อันนั้นเหมือนเดิม สามพันครับ มาดูว่ารอบนี้เราจะได้อะไรครับ อ่า ได้คิวครับ ได้ตัวอักษรกันบ้างครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนครับ อืม ตัวคิวมาแล้วครับ สามแถว ได้มาแปดร้อย สามแถวอีกแล้ว ขีดสี่แถวจ้า ได้เท่าไหร่ แต่เท่าไหร่ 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 นะครับ มีทุนน้อยเราก็รวยได้นะครับ แต่ย้ำว่าถ้าได้แล้วควรเลิกนะครับ อย่าไปกดจนไม่เหลืออะไรนะครับ เตือนเราไว้ด้วยนะครับ เล่นแต่พอประมาณนะครับ มีความสุข ได้กำไรนิดๆหน่อยก็เลิกก็พอครับ รอบนี้เราขาดทุนนะ กดไปสามพัน กดต่อดีไหมอะ เอาเดี๋ยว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  คุณผู้ชม ทำไมผมได้เงินแสน ทำไมผมได้เงินแสน เดี๋ยว จำได้ว่าเรากดไม่ได้เลยนะครับ ทำไมผมได้เงินแสน สงสัยใช่ไหม ไปดูดีกว่าสำหรับใครที่ติดตามนะครับ แล้วก็ใครที่อยากมีเงินง่ายๆ สบายๆแบบนี้ครับ ฝากกันแอดไลน์เข้ามาครับ กับ แอท เอส บี บี สามสี่เจ็ด ขั้นต่ำเพียง สิบบาทเท่านั้นครับ บริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ติดตามมาให้ดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ